สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยองพามากินของอร่อยอีกแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังฝ้ายเลยนะ เป็นของที่ฝ้ายชอบมากเลย ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่หน้าเคหะเอื้ออาทรนาเกลือค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคอหมูย่างกับไส้ย่างเนี่ยจะน่ากินแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่หน้าเคหะเอื้ออาทรนาเกลือนะคะ พามาดูของอร่อยค่ะ ที่ทุกครั้งที่ฝ้ายมาที่ตลาดนี้นะฝ้ายจะแวะมาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นไส้ย่าง ตอนนี้ขายชิ้นละ 20 บาทอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วคอหมูย่างล่ะคะ
ก็ 50 บาทครับ
อ๋อ คอหมูย่างชิ้นละ 50 นะคะ อันนี้ไส้ย่างเส้นละ 20 บาทค่ะ แต่วันนี้ฝ้ายมาไม่ทันเลย มีคนจองหมดแล้วนะ เดี๋ยวดูฝั่งคอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างก็จะชิ้นละ 50 บาทค่ะ ทางนี้ก็จะมีข้าวเหนียวให้ด้วยนะคะ ฉ่ำๆเลย ใครแวะมาแถวนี้นะคะ ใครอยู่พัทยา ถ้าเกิดอยากกินคอหมูย่างหมักอร่อยๆ แล้วก็ไส้ย่างหมักอร่อยๆเนี่ย ก็มาซื้อได้ที่ร้านนี้เลยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับเซเว่นนะคะ พี่ขายมานานหรือยังคะพี่
ก็ ของเก่าก็ขายมา หลายปีแล้ว
อ๋อ ขายมาหลายปีนะคะ ของอร่อยค่ะ ควันฟุ้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าจะกินคอหมูย่างให้อร่อยเนี่ย ต้องกินตอนร้อนๆนะ ปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขาย บ่าย 3นะครับ
บ่าย 3ถึงจนกว่าของจะหมดใช่ไหมคะ
ครับทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วครับ
ทุ่ม
6 โมง
ใช่ เพราะว่าปกติมาซื้อประมาณทุ่มเกือบ2 ทุ่มนี่คือไม่ได้กินละ ตรงนี้นะคะ รสเด็ดจริงๆค่ะ อร่อย ฝ้ายชอบกินไส้นะ ย่างควันฟุ้งๆกันเลย หั่นกันร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปกินกับข้าวเหนียวเนี่ย แค่มาเห็นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ พอย่างเสร็จนะคะ พี่พ่อค้าเขาก็จะหั่นตรงนี้ค่ะ สดๆเลย แล้วก็ใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ ไส้ย่างหอมๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะฝ้ายก็ได้คอหมูย่างกับไส้ย่างหอมๆมาแล้ว น่ากินมากๆ เดี๋ยวฝ้ายขอเวลาไปกินหมูย่างกับไส้ย่างก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยค่ะ ไปกินก่อนแล้วค่ะ